สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมพื้นที่เปล่านะคะ ที่ดินในคลิปนี้นะคะทุกท่าน มีเนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะ ราคา หกแสน บาทนะคะ ถ้าถูกใจสามารถต่อรองกันได้อีกนะคะทุกท่าน เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดค่ะ อยู่ในเขตของชุมชน ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านฝั่งท่า ตำบลวังพง อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ อยู่ใกล้ศาลาประชาคม อยู่ใกล้โรงพยาบาลปราณบุรี หนึ่ง กิโลเมตร อยู่ใกล้ร้านอาหารในระยะหนึ่งกิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดรถไฟ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะรายล้อมรอบพื้นที่เลยนะคะทุกท่าน ไม่เหงาไม่เปี่ยวนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ หาที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้านหรือทำห้องพักนะคะ สามารถติดต่อไปรับชมกันก่อนได้นะคะทุกท่าน เบอร์โทรติดต่อผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรเข้าไปเพื่อคุยรายละเอียดเจรจาต่อรองราคา หรือว่าต้องการนัดชมพื้นที่นะคะ ก็สามารถโทรไปนัดล่วงหน้าได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ